คนจีนน่ารักนะครับมีการพัฒนาไป
ค่ะขอ นะคะที่เห็นหน้าตาอ้อๆหนักเข้าไปใหญ่เลย สยามบรมราชกุมารีได้เสด็จประพาสคลองแสนแสบแห่งนี้ค่ะ
ราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่เคารพ กับผมนายนราธิป ภัทรวิมลผู้อำนวยการเขตคลองสามวาและเป็นตัวแทนของผู้อำนวยการเขตมีนบุรีผู้อำนวยการเขตหนองจอกและชุมชนอันเป็นกิจกรรมความร่วมมือของเครือข่ายภาคราชการภาคเอกชนและภาคประชาชน ในการอนุรักษ์และพัฒนาคลองแสนแสบรวมทั้งแหล่งน้ำทั่วไป ซึ่งเป็นวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ
กับผมนายวินัยรอดใจประธานจัดงานวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำลำคลองแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2552 ในนามสมาชิกชมรมเกียรติมาเป็นประธานเปิดงานวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปี 2552 ซึ่งคณะกรรมการจัดงานให้ชื่อว่า 15 ปีบารมีผ่านฟ้าที่แสนแสบ ขอกล่าวรายงานให้ท่านทราบถึงความเป็นมาของจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเวลาระยะทางกว่า 72 กิโลเมตรโดยคำกล่าว
เรียนท่านนายสะบูลอิหม่ามมัสยิดกมาลุลอิสลาม เรียนคุณวินัยรอดใจ ประธานจัดงานเขตคลองสามวา เรียนคุณนุชรินทร์ ศศิพิบูลโนวนาถ แขนงวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เรียนคุณนาราผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานวันอนุรักษ์และพัฒนา แม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2552 ซึ่งชมรมรวมใจพักจัดงานได้ เรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2000 ประชาชนทุกท่านที่ สละเวลามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งในคลองแสนแสบในวันนี้ การ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นประธานในการมอบ รางวัลการประกวดต่างๆแก่ รางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง เด็กหญิงสุชาวดีเวชกิจโรงเรียนเซนต์เทเรซาเขตพรการเงินค่ะ และตามด้วยจากโรงเรียนเซนต์เทเรซาค่ะ เช่นเดียวกันค่ะเรา มีรางวัลกำลังใจอีก2รางวัลนะคะคือรางวัลจากโรงเรียนสุเหร่าแสนแสบและโรงเรียนเซนต์เทเรซาเด็กชายภาคการจัดสวนผักประเภทเยาวชน เป็น2ค่ะ เด็กหญิงศศินาจีเอี่ยมและเด็กหญิงสุภัทราวิ สวนผักเหล่านี้นั้นเดี๋ยวจะมีการประมูลค่ะท่านใดสนใจก็ประมูลได้เลยนะคะ สวนผักจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณลุงผู้ว่าค่ะการจัดสวนผัก
ในนามของ ที่ประธานและพิธีมอบปลาไว้สักครู่หนึ่งก็ต้องรบกวนนิดนึงจะปล่อยปลาเพราะเป็นประเพณีที่เราทำกันมา ตั้งแต่สมัยครั้งแรกดำเนินการเรื่องนี้มาเป็นประจำทุกปี เพราะเนื่องจากเป็นเรื่องที่ตรงใจกับชาติไทยสลับสอน ความหมายของสวรรค์นั้นสวนไม้ที่มี ตาน้ำไหลเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าโอกาสที่เราจะทำตามโครงการอิสลามอันนี้มี ชัดเจนมากเพราะว่าเรามีของแสนแสบ เพราะนั้นในวันนี้เราก็
แม่น้ำในคลองแสนแสบนะครับ เพื่อเป็นการ เฉลิมฉลองในวันอนุรักษ์และพัฒนาคูคลองแห่งชาติ 15 ปีบารมีผ่านฟ้าครับตอนนี้ท่าน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็กำลัง ปล่อยปลานะครับกับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ทาง ท่านอิหม่ามมัสยิดกามาลุสลามนะครับอาจารย์วินัยสมาอูลนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตมีนบุรีและก็เขตคลองสามวานะฮะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมกันปล่อยปลานะครับ ทุกปีนะครับเราก็จะมีการจัดงานกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ มีการปล่อยพันธุ์ปลานะครับเพื่อให้ เป็น เพาะพันธุ์นะครับเพิ่มพันธุ์นะครับให้กับปลานะครับซึ่งทางมัสยิดกามาสลามก็มีการส่งเสริมด้วยการมีการรักพันธุ์ปลานะครับบริเวณหน้ามัสยิดนะครับเราจะไม่มีการจับปลากันนะครับ จาก ทางด้านทิศเหนือนะฮะประมาณ1 กิโลแล้วก็ไปทางด้าน ทิศตะวันออกประมาณ1 กิโลแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตก1 กิโลนะครับประมาณ2 กิโลที่เราร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับ เป็นประจำนะครับตั้งแต่นะครับพี่น้องประชาชนนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็ ทีมงานนะของมัสยิด
ท่านสสวันที่สุดรอด นะครับ สมาชิกสภาเขต คลองสามวานะครับ ขอขอบคุณ ให้การนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปที่ชายคลองเพื่อเทน้ำชีวภาพนะครับปรับสภาพน้ำในคลองแสนแสบหลังจากนั้นก็จะทำการปล่อยพันธุ์ปลาครับ ที่คลองแสนแส
และโรงเรียนในคลองแสนแสบและก็ชุมชนริมคลองต่างๆนะครับ
ก็เรียนกับท่านพี่น้องที่เคารพว่าในขณะนี้เนี่ยแขกผู้มีเกียรติหลายท่านได้เดินทางมานะครับร่วมงานของเรานะครับท่านสจวิรัตเป็นช่วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาและคณะท่านหลายท่านนะที่ยืนอยู่ด้านนอกนะก็ขอรับเรียนเชิญนะครับแล้วก็ต้องเรียนกับบรรดาท่านพี่น้องท่านผู้มีเกียรติมาแล้วก็ขอให้ออกมานั่งกันที่เป็นรับรองในขณะนี้ได้เลยเพราะว่าเราจัดเตรียมไว้ไม่มากนักนะดังนั้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่เดินทางมาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญท่านเข้าสู่เต็นท์ประรำพิธีในขณะนี้เลยเอาเลยครับงานในช่วงนี้นะครับเอาเด็กก่อนนะเพื่อที่จะให้อ่านอัลกุรอานเป็นตะบัรุกนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะอ่านกุรอานเริ่มต้นเลยนะเพื่อเป็นตะบัรุกในช่วงนี้เรียกว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กำลังว่าจะเริ่มอ๋อดอกสโหน่ใช่ไหมเนี่ยหายาก
สำหรับนักเรียนที่จะได้อ่านกุรอานนำแสดงความสามารถในขณะนี้นะครับก็คือเด็กชายวสันต์
นะครับ
แล้วไปช่วยกันเชียร์กีฬานะครับเดี๋ยวจะมีมวยทะเลแข่งขัน
ภาครัฐไม่สามารถที่จะ อนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองด้วยตนเองได้นะครับต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนต้องอาศัย
พายเรือชักเย่อนะครับ
การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนด้วยนะครับสิ่งที่จำเป็นต้องทำคือสร้างความตื่นตัวในเรื่องของการความจำเป็นที่ต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งแม่น้ำคูคลองของเรานะครับแล้วก็กิจกรรมเช่นนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเพลง อนุรักษ์คูคลองแห่งชาติครับ
ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งจะมีเยาวชนเข้ามาร่วมกิจกรรมในจำนวนมากครับ
ที่แต่งโดย คณะอาวุโสของสุตมหาวิทยาลัยนะครับ
นะครับ
เรือไม่รู้ เที่ยวให้สนุกนะ
จาก แสนแสบนะครับแล้วก็น้องพีโต้บัวกับน้องพีโต้บัวเหมือนกัน น้องพีสองคนเลยนะครับ นี่ก็จากทางด้านชายคนดิน ลำสุดท้ายนี้ก็คอยเก็บนะครับเผื่อใครตกน้ำ นะ
บายบายกล้องหน่อย It's VIP boat เป็นไงบ้างครับสนุกไหม
ระวังมือนะครับระวังมือนะ
ระวังมือนะครับ
Row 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 bye bye bye.